สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับกุ๊กกินแซ่บนะคะ มื้อนี้ได้ก้อย ก้อยหยังน้อ สิเอิ้นก้อยหยัง ก้อยเห็ดเด้อพี่น้อง ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ผักของเฮากับนี่เด้อ ได้ผักกันหญ้ามาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ได้มะระขี้นกมาพร้อม บ่ได้ขี้นกแหละ บักเอฟเลยล่ะ ก้อยอะ แซ่บ บ้านไผเคยกินบ่เนี่ย ได้หมกหน่อไม้อันนึง หมกหน่อไม้ แซ่บ อู้ เส้นสิบ่ดีดตาข้อยบ่พี่น้อง <laughs> เข้ากันดีหลายพี่น้อง แซ่บ เห็นอยู่บ่ล่ะ ยับเข้ามา ยับเข้ามา ยับเข้ามาใกล้ๆ ก้อยเห็ดผู้ใดเคยกินบ่ เออ สีมันคือครึมๆเนาะ แต่ว่าสีอีหลีคือชัดแจ๋วเลยพี่น้อง กินกับมะระเข้ากันหลาย บอกว่า ยับเข้ายับออกอยู่นี่ล่ะ ปรับกล้องไปปรับกล้องมา รสชาติมันสิขมๆ โนแม่น ส้มๆเด้อพี่น้อง แซ่บ ผักก้านหญ้าเพิ่นเอิ้นน่ะ มันเกิดอยู่ป่าเด้พี่น้อง มาละ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดกันบ่พี่น้อง ครับ สงสัยสิได้กินข้าวแลงมื้อ เดี๋ยวนี้ก็คือสิอิ่มเนาะ <laughs> เอาปรับอยู่นี่ล่ะ กล้องก็ได้ เห็ดหยังอะ เทมปุระบ่เขาเอิ้น ก้อยเห็ดเนาะ แซ่บ กินกับมะระเข้ากัน เข้ากันพี่น้อง เบิ่ง ข้อยคิดอยากอันนี้กับหมกหน่อไม้ ข้อยสิกินให้คุณเจ้าเบิ่ง เดี๋ยวข้อยบุยก่อน มา มา มาเบิ่ง แซ่บ เข้ากันจริง ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย สุดยอด ทำได้กินกับเผ็ดโลด แมงเม่า มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาฝากกดติดตามเพจกุ๊กกินแซ่บด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องปอโต้ชาแนลนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ มาเป็นหมู่กันหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า